ไหนครับ ได้อะไรมาเนี่ย
ไดโนเสาร์
ใครให้มาครับ R1
ผู้หญิง
R1 ครับ
หนึ่ง
R1 ให้มา
หนึ่งให้มา
ขอบคุณR1ยัง
ขอบคุณครับ
แกะเลยไหมแกะเลยไหม
แกะเลย
แกะเลยนะ โอเคเดี๋ยวแกะกันนะครับ
แกะกัน
อ๋อแกะแล้วดึงดึงดึง ดึงออกมาสิ อุ้ย มีอะไรบ้างเนี่ยมีตัวอะไรบ้างเอามาให้ป๊าป๊าดูหน่อยดิไดโนเสาร์อะไรครับ มีตัวอะไรบ้าง
มีทีเล็ก
ทีเล็กเหรอ
ได้
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมีนี่ด้วย ตัวอะไรเนาะ แล้วก็มี อะไรเนี่ย
อันนี้ ทีเล็ก
ทีเล็กเหรอโอ้ เนี่ย
ก็ยาว
คอยาวเหรอ
ได้ครับ
โอ้
อันนี้ใจอะต๊อก
ไทรท็อปอ่ะ ไข่ ใช่ไหมไข่ไข่ไข่อะไรเนี่ย
มีจิงโจ้กับไตอะต๊อก
อ๋อนี่ไข่ ไข่ไตเฮ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไตรเซราทอปลูก
นี่ไงใจตัวต๊อก
ใช่เหรออันนี้ไข่อะไร
อันนี้บางก็ยาว
อ๋อ
อันนี้จิงโจ้
แกะมาดิ ไหนมีอะไรอีก
อันนี้ไก่
ไข่ของ อะไร
ของดีเล็ก
ไหนใช่เหรอลูก
ใช่
อ๋อ แล้วอะไรอีก
อันนี้ไก่อันนี้ก็ไก่
อันนี้ก็ไข่เหรอลูกอ๋อแผงไข่เหรอ
อันนี้ทีเล็ก
ไหนอันนี้ก็ทีเล็กใช่ไหม
อันนี้ก็ทีเล็ก อันนี้ก็ทีเล็ก
ไหนอ๋อนี่ก็ทีเล็ก
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะหางมีหนามด้วยเหรอลูก
อย่างด้วยอันนี้ อะโกโทรัส อะโกโทรัส
ตัวอะไรนะ
อัน
ตัวอะไรนะ
อะโกโทรัส
อะโกโทรัส
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าก็ไม่รู้เนี่ย
คิดว่าอันนี้คือแรปเตอร์เปล่า
ไหนลูก
เนี่ยแรปเตอร์
ไม่ใช่นะเนี่ยมัน ไม่ใช่แรปเตอร์ลูก ตัวอะไรไม่รู้ มีต้นไม้ใช่ไหมมีต้นไม้อีกใช่ไหมกี่ต้นในสี่ต้นเหรอ ต้นไม้สี่ต้นเหรอ จัดสิจัดสิ อันนั้นถาดอะไรถาดไข่เหรอลูก
ไก่
ถาดไข่เอาไข่ไปวางสิไข่ไปวางในถาดสิ ไหนมีไหนอีก ไหนอีก โอ้มีอีกไหมโน่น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  นั่นไข่ลูกไข่ไข่ขาวๆลูกนั่นนั่นนั่น เอาวางสิ ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ให้มันวางตรงนี้ ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ จัดสิ
ตรงนี้
นี่กองทัพไดโนเสาร์ของรักเหรอครับ
ได้
มันแบ่งฝั่งกันเหรอครับ ยืนได้ไหมครับ โอ้มันเยอะจังในกองทัพทีเล็กเหรอเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้มันมีตั้ง3ตัวนะ
นี่ดีเจตามตัว
ทีเล็ก3ตัว
อ่ะแล้วก็
ทีเล็ก 3ตัว
ต้นไม้อีกต้นไม้ ต้นไม้
มีต้นไม้อีก ไหนฝั่งไหนเก่งสุดเนี่ย ดูดิเป็นกองทัพเลย ฝั่งละกี่ตัวนี่ลูกฝั่งละ4ตัวเหรอ
อีตัว
4ตัวนะ ไหนฝั่งไหนเก่งสุด
ตรงนี้กับตรงนี้
ฝั่งไหนเก่งสุดฝั่งนี้กับฝั่งนี้ไหนเก่ง ตัวไหนจะเก่งฝั่งไหน
ตรงนี้กับฝั่งนี้
อันไหนรักว่าฝั่งไหนจะเก่งกว่า
อันนี้
อันนี้เก่งกว่าใช่ไหมเพราะมันมีทีเล็ก3ตัวใช่ไหมครับ
มีโกยาด้วย
มีคอยาวด้วยอีก1ตัว แล้วฝั่งทางนี้ทำไมไม่เก่งมันเป็นไดโนเสาร์กินพืชเปล่า
ได้
นะ แล้วก็
อันนี้คืออะไร
ไข่อันนี้คือไข่ ไข่มันกำลังจะเตรียมจะฟักเพื่อออกมาช่วย
บักได้ไหมเนี่ย
ฟักได้ไหม
มันออกมา
ไม่ได้ดึงไม่ได้ลูกดึงไม่ได้ครับโอ้ยทุบมาเลยเหรอ ออกได้ไหม
แกะเลยแกะ
อ๋อ แกะเลยนะโอ้ยทุบไม่ได้ทุบไม่ได้เอามาวางเอามาวาง มาวางแล้วกกไข่ก่อนกกไข่ก่อน เยี่ยมเลย ไข่ของไดโนเสาร์ อ้าว <laughs> อันนี้สู้กันเสร็จแล้วเหรอ นะลูก สู้กันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
นี่ไก่
ไข่นะ
ไก่สองอัน
ไข่2อัน
ป๊าเล่นตัวนี้กับตัวนี้
ป๊าป๊าเล่นตัวนี้นะโอเคแล้วรักอ่ะ
เราเล่นตัวนี้กับตัวนี้เอง
ได้ครับนี่ของป๊าป๊ามีตัวนี้ด้วย
อันนี้ก็ไก่ของรักนะ
เอาไข่ของรักด้วย ไข่ไม่แบ่งป๊าป๊าเลยเหรอครับ
อั ให้ป๊าป๊าเอาไก่อันนี้
ได้ครับ ของป๊าป๊าก็จะมี4ตัว
แล้วก็ยาวอ่ะ
กับไข่อีก2ฟอง
ก็ยาวไหนอะก็ยาวเนี่ย
คอยาวเหรอครับ เห็นไหม เจอคอยาวไหม นี่ไง คอยาวนี่ไงนี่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 เฮ้ย คอยาวแบคคิโอซอรัส
อีโอโทรัสอันนี้ไก่ นี่วางไก่
ไหนรักมีกี่ตัว อันนี้ให้ป๊าป๊าใช่ไหมอันนี้ของป๊าป๊าใช่ไหม
กองปลานี่กอง
นั่นของรักเรียงอ่ะเรียงนะ
อันนี้
เรียงแล้วเรียงแล้ว
มันมีสองตัว
มี2ตัว
อันนี้ก็สอง ก็ดี
ยืนได้ไหม นี่
ได้
ยืนได้
แบบนี้หรือเปล่า
นะ โน่นนะเนาะคอยาวโน่นนะ โอเคแล้วมีไข่อีก2ใบ
อันนี้ไอ้มันบักก่อน
ให้มันฟักก่อนใช่ไหมนี่จะสู้กันได้ไหมเนี่ย ดูซิของมาป้ากับของรักใครจะเก่งกว่ากัน
ก่อนนะ
ว้าวว้าว ว้าว ยาวว้าว สู้ไหมสู้ไหม
ตัวนี้ใจดี
เอาเป็นใจดีเหรอ
มันใจดี
มันใจดีก็เลยไปย้ายข้างไปอยู่กับฝั่งรักเหรอ
ไปอยู่กับฝั่งรักมันใจดี
แล้วตัวนี้ล่ะหรือป้าป๊าก็เหลือ3ตัวดิถ้างั้นน่ะลูก
เย้ ตามตัว
โอ้โหอะไรเนี่ยสุดท้ายป้าป๊าก็เหลือแค่3ตัวเองเหรอเนี่ย ไปอยู่กับรักซะหมด
ก็มีหมด มีหมด ตามตัว
ป้าป๊าเหลือ2ตัวละ
สองตัว
อะไรเนี่ย ทำไมยึดของป้าป๊าไปซะหมดแล้วลูก
นี่มันตัวใหญ่
รักมีเยอะขนาดนี้เอาป้าป๊าจะเอาอะไรมาสู้เนี่ย ฮะ
ไก่
ไข่จะสู้ได้ที่ไหนล่ะเนี่ยนะ ถ้าไข่มันฟักไข่มันมี4ฟองใช่ไหม
มันมีดีบอล
ใช่ถ้ามันฟักมันก็จะมี6ตัว ก็จะมี6ตัวมันก็เท่ากัน
มันจะบักมันจะบักมันจะบัก
มันมี6ตัวมันก็เท่ากันแล้วก็ป๊าป๊าจะเอาอะไรไปสู้รักล่ะ รักมีแต่ตัวกินเนื้อของป๊าป๊ามีแต่ตัวกินพืช สู้ไม่ได้ ใช่ไหม
ตีเล็กกินเนื้อสัตว์
ใช่ครับ และตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้มันกินเนื้อสองตัวอยู่นะ แต่ว่าเนี่ยมันมีแต่ไข่ มีแต่ไข่สู้ไม่ได้หรอก ใช่ไหม
ได้
เออยอมแพ้ละป๊าป๊ายอมแพ้รักแล้วครับ เมื่อกี้ก็ยึดไปเหลือ3ตัว ตอนนี้เหลือ2ตัวละ แล้วก็เอาไข่มาให้ป๊าป๊า ป๊าป๊ายอมแพ้แล้วครับ ยอมแล้ว ยกธงขาวครับ บ๊ายบายครับรัก
บ๊ายบายอยู่เจอกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ช่องเรารักไปนะครับขอบคุณครับ